ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel คู่ชกใหม่ไม่ใช่ปัญหา ซุปเปอร์เล็ก เตรียมเพลงหมัดจัดน็อกคู่แดเนียล พูแอร์ตัสคว้าเข็มขัดคิกบ็อกซิ่ง ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ ยอดมวยจอมเตะซุปเปอร์เล็ก ลับคมหมัดเตรียมอัดคู่ชกคนใหม่แดเนียล พูแอร์ตัส ขอใส่เต็มเพื่อชิงเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งที่รอคอยมานานนับปี งานนี้ถึงเปลี่ยนคู่ชกก็ไม่ใช่ปัญหา The Kicking Machine เครื่องจักรนักเตะซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าหลังจากต้องคลาดแคล้วกับอริเก่าอิเลียสเอนนาฮาชิที่ตัดสินใจสละบัลลังก์ก่อนการแข่งขัน และต้องเปลี่ยนคู่ชกใหม่เป็นแดเนียล พูแอร์ตัส จากแดนกระทิงดุก็ไม่ได้รู้สึกกังวลอะไร แถมมั่นใจในวิชาหมัดที่ตนซุ่มฝึกซ้อมมาอย่างหนัก เพื่อคว้าเข็มขัดที่รอคอยโดยทั้งคู่จะสู้กันในฐานะคู่รองของศึก ONE Fight Night หกซุปเปอร์บอน วี เอส ชิงกิตที่จะถ่ายทอดสดจาก Impact Arena เมืองทองธานีในช่วง prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกหก แม้จะรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ล้างตากับอิเลียสเอ็นนาฮาชิอย่างที่เฝ้ารอมาถึง สอง ปี แต่ซุปเปอร์เล็กก็เคารพการตัดสินใจของอดีตแชมป์โลก และเล็งเป้าใหม่ไปที่แดเนียลทันที เดิมทีแดเนียลถูกวางตัวเป็นคู่ชกของรถถังจิตเมืองนนท์ที่กลับมาลงแข่งกติกาคิกบ็อกซิ่งในรายการเดียวกัน แต่กลายเป็นนักชกดวงมาแรงได้ขยับขึ้นชิงแชมป์เป็นแบบติดจรวดทันที แม้ต้องเปลี่ยนคู่ชกกระทันหัน แต่ซุปเปอร์เล็กมองว่าไม่ได้กระทบต่อการฝึกซ้อมแม้แต่น้อย เพราะมั่นใจในแผนการชกที่หลากหลาย สามารถรับมือคู่แข่งได้ไม่ว่าจะมาไม้ไหน การเปลี่ยนคู่ชกใหม่ไม่ได้กระทบการซ้อมหรือแผนการชกเลยครับเพราะผมเตรียมตัวมาสำหรับกติกาคิกบ็อกซิ่งโดยเฉพาะเลย เตรียมทั้งแผนรุกและการตั้งรับไว้อย่างดี ที่เหลือผมก็ต้องมีการแก้เกมตามสถานการณ์จริงบนเวทีด้วย ไฟต์นี้ผมพร้อมมาก เตรียมตัวมาเต็มที่ครับ ซุปเปอร์เล็กยอมรับว่าตนเองอ่อนประสบการณ์ด้านการชกคิกบ็อกซิ่งกว่าคู่ชกที่ผ่านสังเวียนคิกบ็อกซิ่งมาถึง สี่สิบ ไฟต์แถมยังมีดีกรีแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่ง สอง สมัยติดปลายนวมแต่จากการศึกษาไฟต์ที่ผ่านๆมาของแดเนียลก็ทำให้เขาถึงกับยิ้มกริ่มและมองว่าทรงมวยแบบนี้เขาสามารถเอาชนะได้ไม่ยาก จากที่ผมดูเขาแตกต่างจากอิเลียสมากเลยครับ คืออิเลียสเขาจะเข้าออกเร็ว เข้าทำแล้ววนหนี แต่แดเนียลเขาเป็นมวยบู๊เดินเข้าทำ หากพูดถึงความยากง่าย ผมว่าแดเนียลชกง่ายกว่ามากเลยครับ ผมไม่ได้ประมาทคู่ต่อสู้นะครับ แต่ถ้ามารูปแบบนี้เราจะเห็นการออกอาวุธของเขาได้ชัด และเมื่อเราเป็นฝ่ายตั้งรับ เราสามารถเลือกออกอาวุธได้ง่ายด้วยครับ ถึงแม้เขาจะเป็นมวยที่ป้องกันตัวแน่น แต่จะมีบางจังหวะที่เขาบุกและไม่ทันระวังตัว ก็เป็นช่องโหว่ให้เราโต้กลับได้ครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เตรียมวางแผนไปด้วยเหมือนกันเพื่อชิงโอกาสในเกมครับ อย่างไรก็ตามซุปเปอร์เล็กออกตัวว่าเขาไม่ใช่มวยหมัดโดยธรรมชาติ จึงต้องทุ่มเทฝึกซ้อมเน้นหนักในเรื่องหมัดเป็นพิเศษ เพื่อรับมือกับแดเนียลที่เชี่ยวชาญคิกบ็อกซิ่งสไตล์ดัชที่ขึ้นชื่อเรื่องการออกหมัดและการเตะตัดขาที่หนักหน่วงและเฉียบคม โดยเจ้าตัวถึงกับต้องเข้าหาโค้ชมวยสารคามแสนชัยเจ้าตำนานมวยไทยให้ช่วยถ่ายทอดเคล็ดลับวิชาสำหรับไฟต์นี้โดยเฉพาะ ซึ่งเขาก็มั่นใจว่าจะสามารถต่อกรกับนักชกหมัดหนักอย่างแดเนียลได้ และเผลอๆอาจได้เห็นน็อกเอาท์ครั้งที่สองของเขาใน ONE ก็เป็นได้ แดเนียลเป็นมวยที่มีหมัดอันตรายครับ เวลาเขาทิ้งหมัดมาจากทิ้งหัวไหล่ทำให้หมัดมีน้ำหนักมากขึ้น ผมก็ได้พี่แสนชัยเข้ามาช่วยสอนเทคนิคการใช้หมัด การออกหมัดเป็นชุด และทำอย่างไรให้หมัดหนักขึ้น ช่วงนี้ก็เน้นการฝึกหมัดทั้งวันทุกวันเลยครับ ถึงผมจะไม่ใช่มวยหมัด แต่ครั้งนี้ผมเตรียมหมัดเด็ดไว้เยอะเลยครับ อีกอย่างถ้าเขาเป็นมวยเดินเข้าหาแบบนี้ ผมมองว่าง่ายสำหรับผม และมีโอกาสสูงที่ผมจะชนะน็อกด้วยครับ และยิ่งถ้าเป็นการน็อกเอาท์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็จะดีมากเลยครับ ไม่แน่ครั้งนี้ทุกคนอาจจะได้เห็นน็อกที่สองของผมใน ONE ก็ได้ครับ